ดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกรภา ศรีเล่าเลขที่ 20 บทที่ 2 ภูผา ภูผาพ่อแม่ หาให้ได้ ดีใจดูแลรัก ภูผา ภูผามีพ่อ ภูผามีแม่ พ่อให้ภูผามาหา พ่อให้ภูผาดูแลใบโบสถ์พ่อให้ภูผาดูแลใบบัว ภูผารักใบโบสถ์ภูผาดีใจได้ดูแลใบโบสถ์
น้ำเปล่าขวดน้อยสักขวดนะ
ภูผารักใบบัว ภูผาดีใจได้ดูแลใบบัว
ผงชูรสห่อหนึ่ง
ใบโบสถ์ใบบัวรักภูผา
ห่อใหญ่
พ่อ แม่รักภูผารักใบโบสถ์รักใบบัว ภูผารักพ่อแม่ รักใบโบสถ์รักใบบัว ใบโบสถ์ใบบัวรักภูผารักพ่อรักแม่ กอไก่อ่านว่ากอ จอจานอ่านว่าจอ ตอประตัดอ่านว่าตอ
อันนี้ข้อมูลเลย
ดอชฎาอ่านว่าดอ ดอเด็กอ่านว่าดอ
วัฒนี
ตอเต่าอ่านว่าตอ บอใบไม้อ่านว่าบอ ปอปลาอ่านว่าปอ ออ่านอ่านว่าอ ขอไข่อ่านว่าขอ ผอผึ้งอ่านว่าผอ สอเสืออ่านว่าสอ หอหีบอ่านว่าหอ งองูอ่านว่างอ พอพานอ่านว่าพอ พอสำเภาอ่านว่าพอ มอม้าอ่านว่ามอ รอเรืออ่านว่าลอ ลอลิงอ่านว่าลอ หนึ่งอ่านว่าหนึ่ง สอนอ่านว่าสอน สามอ่านว่าสาม สี่อ่านว่าสี่ ห้าอ่านว่าห้า กออีกี จออีจี ดออีดี ตออีตี บออีบี ปออีปี ออีอี กออูอู จออูจู ดออูดู ตออูตู บออูบู ปออูปู ออูอู ด อีดี ลออีลี สออีสี ผออีผี
เอาเหรอหนีลูกมึงอ่ะ
ออูอู ปออูปู พออูภู ปออาปา พออาพา ลออาลา ผออาผา หออาหา
ปลายัง
ยังอยู่ค่ะ
ออีอี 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 ออูอู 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 ออาอา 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 ดออีดี ลออีลี สออีสี ผออีผี
พี่ครับ ตอนที่เทียบกันอยู่ให้อาหารได้ไหมครับ
ลออูลู ปออูปู พออูภู ปออาปา พออาพา ลออาลา ผออาผา หออาหา ภูผามาหา ตาดี ปูนา อา ลี ดีใจ ภูผา ดูแลใบบัว ภูผาดูแลใบบัว ภูผา มีเพื่อนข้างตัว ชื่อใบบัว ชื่อใบโบด